สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ robot หุ่นยนต์แปลงร่าง หก แบบ ในชุดก็จะมีวิธีการเปลี่ยนร่างนะนะครับ เป็นรูปเล็กๆนะ แต่ว่าชุดนี้รู้สึกว่ามันจะให้รถก่อสร้างมันด้วยนะ เป็นรถแมคโคร แต่ว่า ด้านหน้านี้จะไม่มีรถแมคโคร แต่จะมีรถยนต์มาให้อีกคันหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะอ่า อ่ะ แกะออกมาดูเลยดีกว่า ชุดนี้ต้องอ่าต้องหาอะไรมาจับด้วยนะครับ อืม นะ อืมเดี๋ยวนะ มันต้องฉีกจากด้านบนลงมา อ่า โอ้มันเป็นกระดาษชั้นด้วย อือเดี๋ยวนะ อ่ะแกะอย่างนี้เลยดีกว่า อ่า มันเป็นกระดาษรองอีกชั้นหนึ่งอ่ะ อืม คันแรกนี่ก็จะเป็นรถถังตามแบบเลย แล้วคันที่สองนี่ก็จะเป็นรถยนต์เหมือนกับในแบบด้วยครับ จะมีรถบรรทุกนะ เป็นออปติมัสเอาชุดนี้อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอปเตอร์ ตรงตามแบบเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง แต่คนละสีเท่านั้นเอง แล้วคันที่ให้เพิ่มเติมมาก็คือคันนี้นะนี่ไง เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวผมขอไปลองผิดลองถูกก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปให้ดูนะครับ เอาละมาเริ่มแบบแรกกันดีกว่าครับ แบบแรกนี่ก็จะเป็นรถถังนะ แบบนี้ถือว่าง่ายนะ ง่ายแล้วครับ อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องดึงหัวรถถังขึ้นมานะครับ ประกบชิดไปส่วนหน้านะ แล้วก็ดึงขาลงมานะครับ คือถ้าไม่ดึงหัวลงมา คือมันจะดึงขาไม่ได้นะ ตรงเท้านี้เราก็สามารถดันไปข้างหลังได้ครับ เพื่อให้มันสามารถตั้งได้มั่นคงขึ้นนะ แขนนี้ก็ดันลงมาเลยครับ ดันลงมาเลยนะ ไม่มีอะไรยาก ตรงนี้เราสามารถแยกออกมาเป็นส่วนมือได้ครับ นี่ไง ดันออกมาเป็นส่วนมือได้ เสร็จแล้ว ก็จะได้กลายเป็นหุ่นยนต์แล้ว ง่ายๆไม่มีอะไรยากเลย แล้วเวลาแปลงร่างกลับเป็นหุ่นนี้เราก็ดันดันมือเก็บเข้าไป ครับนี่ไงดันมือเก็บเข้าไปนะ ยกแขนตั้งขึ้นมาเลย ขานี้เราก็พับเก็บเข้าหนึ่งครับนี่พับเก็บกลับเข้าไปนะ หมุนขาพับเก็บ อ่าย่นให้มันสั้นลง สุดท้ายนี้เราก็ต้องดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดึงตรงนี้ขึ้นมา พับไปด้านหลัง ดัดปากกระบอกปืนให้มันตั้งขึ้นมาด้วยครับ มันจะได้เป็นรถถังหน่อย เสร็จแล้ว ง่ายนะชุดนี้อ่ะมาดูแบบต่อไปกันดีกว่าครับ คราวนี้ก็มาถึงหุ่นแบบที่สองแล้วนะครับหุ่นแบบที่สองนี่ก็จะเป็นรถยนต์นะ ตัวนี้ก็ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยครับ อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องอาเปิดฝาประตูรถออกมานะจะกลายเป็นแขนนะครับ ตรงส่วนด้านบนนี้เราสามารถแยกออกมาได้นะเป็นหัวไหล่ตั้งลงมาเลยครับอืม ตรงนี้เราสามารถดึงขึ้นมาได้นะแล้วมันจะเป็นสปริงนะครับดึงขึ้นมานะถ้าเราปล่อยแล้วมันจะดีดกลับไปล็อกอีกทีนึงแล้วก็หมุนนะครับหมุนกลับขึ้นไปเลยนะอืมมันจะดีดล็อกกลับขึ้นไปแต่นี่ผมทำสปริงหักนะ อ่า ตรงนี้ก็กางออกมาได้นะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายปีกนะตรงขานี้เรา ยื่นยื่นให้ยาวได้ครับแล้วก็แยกขาออกมา อืมแยกขาออกมาจะได้กลายเป็นหุ่นแล้ว ชุดนี้ยากขึ้นมาหน่อยครับ ถ้าเราเปลี่ยนร่างกลับมาเราก็ต้องอาประกบขาเข้าด้วยกันนะครับ แล้วตัวนี้เราก็ต้องอาพับเก็บปีกกลับเข้าไปก่อนอ่า แล้วก็ดึงตรงนี้นะครับดึงตรงนี้นะแล้วก็หมุนกลับข้าง หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศากลับลงมาแล้วก็แล้วมันก็จะล็อกนะครับ ตัวนี้เราก็ดึงอ่าดึงหัวไหล่ขึ้นมาเก็บครับประกบเข้าไปที่เหลือก็เหลือแค่ประตูรถยนต์ที่เราต้องพับเก็บเข้าไปอ่าขาย่นลงไปก่อนครับเสร็จแล้วจะได้กลับมาเป็นรถเหมือนเดิม อ่ะมาดูแบบที่สามกันดีกว่าครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบที่สามแล้วนะครับแบบที่สามนี่ก็จะเป็น รถบรรทุกนะเป็นหุ่นออปติมัสเอาเลยชุดนี้ อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องใช้ซอกนิ้วนะครับดันแขนออกมาก่อนนะ ต้องดันแขนออกมาก่อนนะครับไม่งั้นมันจะดึงขาลงมาไม่ได้ ดันแขนสองข้างลงมาแล้วก็ดึงขาลงมาครับนี่เออ แยกหัวไหล่ออกมานะครับครึ่งหนึ่งปึ๊ดแล้วก็ดันตั้งฉากมือลงมาครับ ส่วนขานี้ก็แยกออกมานะลำตัวนี้ก็หมุนกลับข้าง แล้วหัวก็ดึงขึ้นมาครับเสร็จแล้ว ก็จะได้กลายเป็นหุ่นออปติมัสแล้ว ชุดนี้ทำคล้ายๆกับชุดที่ผมเคยทำมาแล้วนะ ทำเหมือนกันเลยเก็บหัวเข้าไป ขาชิดกัน เดี๋ยวนะ ล็อกกันแล้วก็หมุนลำตัวกลับข้างครับ หมุนลำตัวกลับข้างนะดันขาขึ้นมาด้วยแขนนี้ก็ตั้งฉากขึ้นมาก่อนนะครับตั้งฉากขึ้นมานะแล้วก็เอาตรงส่วนไหล่ประกบชิด เข้าด้วยกันครับ ขาเก็บก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่ได้ สุดท้ายก็เอาแขนล็อกกลับเข้าด้านข้างนะครับสองข้างนะอืมเสร็จแล้ว ได้กลายเป็นรถบรรทุกเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบที่สี่กันดีกว่าครับ มาถึงแบบที่สี่แล้วนะครับแบบที่สี่นี้ก็จะเป็นคอปเตอร์นะ ตัวนี้ถือว่ายากที่สุดในชุดนี้แล้วนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องดัดนะดัดคอปเตอร์ให้มันตรงๆก่อนแล้วเราก็ แยกข้างหน้านะครับแยกข้างหน้าออกมาผ่าครึ่งเลยนะจะเป็นขา ขานี้เราก็หมุนกลับข้างนะครับ หมุนกลับข้างให้มันลงมานะแล้วหมุนเท้าออก ออกมาด้านหน้าด้วย ครับเท้าก็แบออกมาได้นะครับตรงนี้เราก็ดึงอ่าดึงคอปเตอร์หันไปด้านหน้านะครับอืม แยกอ่าแยกผ่าครึ่งออกมาเหมือนขาเลยแต่ตัวนี้มันต้องสไลด์ขึ้นมานะครับยังไงแยกออกมาจะกลายเป็นแขนแล้ว อ่าจะกลายเป็นแขนตัวนี้อ่า เราต้องแยกตรงหางเสือออกมานะครับผ่าครึ่งออกมาเลยนะตัวนี้ดันลงมาครับ ดันลงมาเก็บไปชิดด้านหลังเหมือนกับเป็นอ่าตรงปืนข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วจะจะได้กลายเป็นหุ่นแล้ว ตั้งได้อยู่นะแต่ตั้งยาก ตัวนี้ถือว่ายากที่สุดแล้วล่ะอ่ะ เปลี่ยนร่างกลับนี้ก็เหมือนกันนะยกขึ้นมาครับอ่า ประกบอ่าตรงหางนะครับแล้วก็อ่า ตัวนี้เราชิดเข้าไปเลย ชิดแขนเข้าไปแล้วก็อ่าประกบตรงคอปเตอร์อีกทีหนึ่งตัวนี้ดันขึ้นมาเก็บตรงหัวนะครับดันขึ้นมาเก็บตรงหัวนะแล้วก็ดันตรงส่วนหัวขึ้นมาครับอืม มันจะยากสุดก็ตรงนี้แหละแล้วก็อาตัวนี้หมุนกลับมาด้านข้างเหมือนเดิมครับต้องยึดขาบนด้วยนะหมุนกลับด้านข้าง ครับอุ้ยขาหลุดอ่าไม่เป็นไร อืม หมุนกลับมานะครับหมุนกลับมานะแล้วยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย อ่าเราต้องเก็บตรงส่วนมือด้วยก่อนนะครับเก็บเก็บตรงส่วนมือให้มันประกบให้ชิดด้วยนะ อืมเท้านี้เราก็เก็บด้วยอ่า แล้วที่เหลือก็ประกบตรงส่วนด้านหน้าอ่าคอปเตอร์ให้มันตรงด้วยนะครับอ่าได้แล้วไง เสร็จแล้วกลับมาเป็นคอปเตอร์เหมือนเดิม ยากที่สุดในชุดนี้แล้วล่ะนะตัวเนี้ยอ่ะมาดูแบบต่อไปครับ คราวนี้ก็มาถึงหุ่นแบบที่ห้าแล้วนะครับหุ่นแบบที่ห้านี้ก็จะเป็นลักษณะรถรถจี๊ปนะ รถแคปนะอ่า ตัวนี้ก็ง่ายนะง่ายไม่มีอะไรยากเลยอย่างแรกเลยเราต้องดึงตรงท้ายขึ้นมานะครับนี่ไงดึงตรงท้ายขึ้นมานะ แยกผ่าครึ่งเลยครับ แยกผ่าครึ่งออกมานะจะเห็นหัวข้างในนะครับดึงขึ้นตั้งขึ้นมาเลยตรงนี้เราสามารถ ดัดได้นะดัดให้มันลงมาเป็นแขนได้ข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับหมุนดัดลงมาเลยนะส่วนขานี่ก็แยกออกมาตั้งเลย ครับเสร็จแล้ว ตามแบบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ครับไม่ยากสำหรับตัวนี้ไม่ยาก พับเก็บก็ง่ายๆนะประกบขาเข้าไปครับอืมเก็บหัวเข้าไปแล้วก็พับขึ้นมาครับอืมตั้งแขนขึ้นมานะหมุนตั้งแขนขึ้นมา ประกบอาครึ่งเข้าด้วยกันนะครับยังไงมันจะมีข้อต่อนะที่เหลือก็แค่อาพับตรงนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ดัดให้ตรงๆนะครับแล้วก็ประกบชิดเข้าไปเลยเสร็จแล้ว กลับมาเป็นรถเหมือนเดิมแล้ว ตัวนี้ง่ายนะ อ่ะมาดูแบบสุดท้ายกันดีกว่าครับ และแล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายแล้วนะครับแบบสุดท้ายนี่ก็จะเป็นรถยนต์นะ ซึ่งมันไม่มีตามแบบในภาพกล่องนะครับ อันนี้ผมก็ทำเท่าที่จะทำได้นะ อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องอาดึงประตูรถออกมาซึ่งเป็นส่วนแขนนะครับดึงออกมาเลยนะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันครับดึงออกมาเลยครับ อ่าตรงนี้เราดึงออกมาได้นะดึงออกมาได้หมุนออกมาเลยครับ หมุนยาวออกมาแล้วก็แยกออกมาจะกลายเป็นขา สุดท้ายนี้เราก็ต้องดึงตรงส่วนนี้ลงมานะครับยังไงดึงตรงส่วนนี้ลงมานะพับเป็นหน้าอก เสร็จแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าใช่หุ่นไหมนะแต่ว่า ทำเท่าที่จะทำได้แล้วมันไม่มีแบบนะอ่า เวลาเปลี่ยนร่างกลับก็เหมือนกันนะครับดึงตรงนี้ขึ้นมานะเก็บตรงนี้ขึ้นมาเลยขานี้เราก็ต้องประกบ อ่าชิดเข้าไปแล้วก็หมุน หมุนขึ้นมานะครับเก็บอ่าเก็บตรงส่วนที่ว่ามันเป็นช่องนะครับนี่ไงมันจะมีตัวล็อกด้วยนะสุดท้ายที่เหลือก็แขนนะครับนี่ไงแขนนะ พับเก็บเข้าไปเลยอ่าอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับนี่ไง พับเก็บได้นะ อืม เสร็จแล้วครับ กลับมาเป็นรถเนื้อวัสดุดีนะมันเป็นพลาสติกแข็งอะตัวเนี้ยอืมอ่ะเดี๋ยวงั้นมาดูรวมๆกันดีกว่าครับ ครับคราวนี้มาดูรวมๆกันดีกว่าครับชุดนี้ตั้งยากอยู่พอสมควรนะสำหรับหุ่นบางตัว มีมาให้อยู่ทั้งหมดหกแบบนะครับมีวิธีการเปลี่ยนร่างด้วยนะแต่ที่มาให้ไม่ตรงตามแบบก็คือรถถังนะกับรถแมคโครที่ไม่ให้มา แต่จะให้รถอื่นมาแทนหาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ